เชิญผอคมผอเทพครับท่านต้องเลือกครับว่าท่านจะอยู่ฝั่งไหน ท่านต้องเป็นหัวหน้าทีมของแต่ละฝั่งนะครับ
เอานะฮะตอนนี้ กรรมการเราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
เห็นก็วุ่นวายแล้ว ฟุตบอลประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น
ไปครับ
เริ่มแล้วนะฮะสำหรับการเขียนลูกฟุตบอลนะฮะ เราจะเห็นนะครับว่าเกิดการชุลมุนเกิดขึ้น
บอลไม่เตะเตะกับ
สองมาลูกที่สามไป มาแล้วครับ
บอลมีสามลูกนะครับบอลมีสามลูก
ลูกบอลไม่ออกนะฮะยังถืออยู่ในเขตนะฮะไปแล้วฮะ ไม่ออกนะฮะห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือ
ตอนนี้กรรมการในสนามงงมากครับว่าบอลไหนดีเท้านะครับตอนนี้ รองเท้าก็มา
รองเท้าของท่านรองนะฮะ
เดี๋ยวครับกรรมการไม่ได้เล่น
ไปแล้วนะฮะหน้าประตูนะฮะของ ทีมเล็ก
ตอนนี้ฝั่งคู่เรียบร้อยแล้วครับจะเรียบร้อยไหม
หนึ่งลูกริมกำแพงฮะกลับมาก่อนนะฮะ
อ่าน้องๆช่วย
ลานปูนนะฮะอยู่ลาน
น้องๆ คุณครูไปแล้วครับยังไงครับโอ้โห
ลองเชนี่ระวังนะฮะระวังรองเท้าลอยนะฮะ
เนกคุยทำไมครับตอนนี้โอ้โห
ไปแล้วครับไปแล้วฮะ อ่าตันติ๊กนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาลูกไปทางไหนดีนะฮะ
ตอนนี้อยู่ฝั่งแดงของลูกนะครับ
รองเท้ามาแล้วฮะ ฮะ แหม คุณครูครับถ้าเท้าโดนลูกแล้วนี่สามารถออกสนามได้
อ่าน้องๆครับอย่าเตะบอลอัดกระเทยครับ ตอนนี้บอลสามลูกอยู่ฝั่งฝั่งที่นะหน้าที่
ไปแล้วฮะหน้าประตูฮะ มุนกันแล้วนะฮะ ตอนนี้น้องผู้ชมนี่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ว่าเกิดเหตุการณ์ชุลมุนในการแข่งฟุตบอลอะไรนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ตอนนี้สองลูกสองลูกยังไงครับ
โอ้โห เราเลยอัตรากล้องไปเลย
ตอนนี้คุณทีมอยู่หน้าอ้าวเรียบร้อยครับยังไง
ลูกอยู่เนี่ยลูกลูกอยู่แถวนี้นี่หมั่นไส้พระหรือยังไงฮะ โอ้โหต้องบอกว่า
อ้าวไงครับฝั่งเลขคี่ตอนนี้ฝั่งเลขคี่มีสองลูกนะครับฝั่งเลขคู่มีลูกเดียว
ไปแล้ว กำลังจะทำบ้านนักเสาธงนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอามาแล้วครับ เออ เออ
โอ้โหพี่มาเองครับตอนนี้
ลูกนี้
ตอนนี้ไปเลี้ยงในบ้านพักครูแทนครับ เล่นกันอยู่สองคนไปดูเลยครับ เอาออกนอกรั้วไปแล้วครับ ลูกนี้ยังไง
ยังไง ยังไง อ้าวเคลียร์ ไปแล้วนะฮะเข้าบ้านเสือพังไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาคู่หนึ่งนะฮะ
เข้าไหมครับเข้าไหม
ยังฮะ เข้าไหมฮะ
บอลไม่เข้าครับแต่รองเท้าเข้าหน้าครับตอนนี้ เอาไปแล้วครับ ยังไง เอาเคลียร์ทิ้งครับ บอลไปแล้วครับฝั่งเลขคู่แล้ว บอลวิ่งเสาไปครับบอลวิ่งเสาไปแล้ว
วัดกับเพียงตัวนะฮะกับคู่นะ รองเท้าอยู่กับมือ เตะกับกรรมการอย่างเดียว
ยังไงครับเหลือเวลาอีก
สองนาทีนะฮะ
สองนาทีครับสองนาที
ไปแล้วนะครับ นี่โคไปนะฮะ
ไปแล้วครับ ลูกนี้ไปแล้วครับ ฝั่งที่ว่าไงครับ
นะฮะพี่ๆระวังนะพี่ๆมาแล้วนะครับไอ้โต้จ๋าจ๋า
ไปแล้วครับสามลูกครับมีโอกาสที่สุดแล้ว รีบเข้าเวลาครับ
ไปแล้วนะฮะเริ่มชุลมุนหน้าโกกันอีกรอบนะฮะ
ลูกหลังว่าไงครับตอนนี้จากบอลเป็นบาสแล้ว
อีกนิดนึงจะเป็นวอลเล่แล้วฮะ ยิ่งกว่าลูกโทษอีกนะฮะต้องบอกนะ
ตอนนี้เลขคู่เสียเปรียบ อย่างมากนะครับตอนนี้
เตะออกด้านหลัง จากหลังประตูมาข้างหน้าข้างนะครับ
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาลูกไหนดี ไม่ต้องเป็นมวย เอาลูก คุณครูพี่ลูกพี่ลูกคุณครูใจเย็นคุณครูใจเย็น คุณครูใจเย็น เข้าแล้วทีมขี้ครับทีมขี้เข้าไปแล้วน้องแค่อาทิตย์ที่ลงที่เข้ามา มาจากละเอียด โอ้ยปากว่าท่านเอาผู้ใดจะเอาเงินเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวเป็นหัวเดี๋ยวเป็นหัวเอาตังค์ก่อน เอาเอ้ยโดนโดน ชี้นี่สามลูกอยู่ใกล้กันเลย เอาคุณครูโอ้คุณครูนี่โอ้ทองเก่งเยี่ยมพอนักครูนะโอ้ยเอาคุณครูมุกดาหาร ไม่แดงพอไม่แดงพอไม่แดง พอไม่แดงเปียกพอ พอไม่แดง เออเอาฝั่งไหนดีเอานี่แหละเอาใกล้เรานี่แหละไปแล้วไปนี่เลยโอ้โห เอาคุณครูคุณครู คุณครู มองไปคุณครูมา จะไปคว้าโอ้ผู้ชายคนเก่ง อ๋อครูเชษอ๋อเนี่ยอ๋อการตั้งโอ้ยสองครูเชษ ไม่ธรรมดาเอาเชษกับรองเชษ อันเดียวกันใช่ไหม อ๋อคนละคนโอ้โหกันตั้งกันตั้งเลี้ยงกันตั้งเลี้ยงกันตั้งเลี้ยงเลี้ยงกลับบ้านไปเลยกันตั้งเลี้ยงกลับบ้านไปเลย
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
วิไลวิไลส่งไม่มีสนามบอล
ไม่มีครับ กระเฮียนกระหือรือภาคมาก
เอาละตอนนี้บอลได้อยู่กับกลุ่มคุณครูฮะ ทั้งโสดและไม่โสดนะฮะอยู่ด้วยกัน
เอารองเท้ารองเท้าใคร อะไรอ๋อคุณครูคุณครูคุณคุณครูคุณโอ้ยเปิดบอลไปอย่างสูงคุณครูเดียวตาเทพไปแล้วโอ้โหโดนเทศรอบอลเลยไม่ได้บอลเลย โอ้โหจานเทพโอ้โห กูกูกู กูกูจะ กูคุณจะไปไหนทุกวันกูกู อ๋อห้ามจับลูกนะครับลูกกูกูนะครับโอ้ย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 โอ้โหไอ้หนุ่มแกล้งล้มไอ้หนุ่มแกล้งล้ม
ตอนนี้นะฮะหน่วยปฐมพยาบาลเราทำหน้าที่อย่างแข็งขันเลยนะฮะ คุณครูเริ่มทยอยออกจากสนามแล้ว
โอ้กูคนเดียวกูคนกูคนจะเล่นทุกตำแหน่งไม่ได้นะกูคนไม่ได้กูคน ให้คนอื่นเขาเล่นบ้าง โอ้โหแน่นอนแน่นอนโอ้โหเอากงไกลัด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 อ้าวลูกพอลูกพอลูกพอยังไม่มีแฟนลูกพอ ลูกพอยังไม่มีแฟนหยิบไปเลยลูกพอ ลูกบอลยังไม่มีแฟนโอ้โอ้ได้บอลเล่นบอลเล่น เอาไปทางอื่นบอลเล่นบอลเล่น บอลเล่นบอลเล่น
ลักษณะเหมือนมันเคี้ยวหรือมันไส้นะ
บอลเล่น
มันไส้คนภาคนะฮะ
เอาไปทางอื่น เอาไปทางอื่น เอา นี่คือเกมก็มาครับพี่ เอาแล้วนะเอาเสมอเลยเฮ้ยอะไรจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนจะไปเลย นี่จ้าเอาหาอะไรดีก็โดนเถอะ เฮ้ย เอาดูบอลด้านในดูบอลด้านในเอาจะดูลูกไหนกันดูไปเลยดูไม่ได้ เอา กรรมการเข้าเลยเข้าเลยเข้าแล้ว
โอ้ย
เปิดจุดโทษ เสมอกันเลย
ไปแล้วในอีกลูกหนึ่งนะครับ
เอาเสมอหนึ่งเดิมเสมอหนึ่งเดิมโอ้โห จริงครับไปลงจริงครับจริงครับไปลงจริงไอ้หนุ่มเอาลูกบอลไปจิ๊บไปไหนแล้วกลับบ้านไปเลี้ยงเอามาคืนเขาเลยคุณนาย
คุณนายเตะได้เลยครับคุณนายเตะต่อได้เลยครับคุณนาย
โอ้ไม่ธรรมดาครับโอ้ไม่ธรรมดาอาพันพอเนี่ยพอพอที่คมพอที่คมโอ้ยเจอผู้หญิงสกัดโอ้ย โอ้แกล้งล้มแกล้งล้มตัวใดกรรมการแกล้ง เอา ตาตาตา โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาเลยฮะ ทางไหนฮะไป
โอ้ไปดิไปดิ
ไปสนามเด็กเล่นแล้วไปสนามเด็กเล่นแล้วไปแล้วนู่นนะไปทางนู้นแล้วนะฮะสนามเด็กเล่นนะฮะ
เออไปด้วยไปด้วยไปด้วยฝั่งไหนไปด้วย
ไปหาบ้านเสือแล้วนะ
โอ้ครูโบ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 ครับครูโบครับครูโบโอ้ไม่ได้เล่นบอลนานครับครูโบดูท่าเรียกก็รู้โอ้โหครูโบครับโอ้โห
ผมว่านะวันพรุ่งนี้เราต้องไปสร้างบ้านเสือใหม่
โอ้ย อยู่ไหนกันอีกเลย จะได้แดกเปล่าไปไปไหนอีกดูลูกนี้อยู่ผมดูลูกนี้ ออกไปดูกันไปออกประตูไปแล้วออกประตูประตูบ้านเขา มีหมาไปไปดู อะไรอะไรใครเกลียดใครเหยียบตีนใครเกลียด อ๋อเตะบอลโดนเตะบอลโดนโอเคโอเคเข้าใจ เอาลูกไหนลูกไหนโอ้โหเอาคุณครูไปไหนหมดล่ะ อ๋อยืนเท้าแต่เอวแล้วครับคุณครู นำโดยรองเชษครับ โอ้โห เอาคุณคุณแล้ว คุณคุณโอ้แกมาบอลมาจากไหนบ่อยแน่คุณคุณเนี่ย เฮ้ยรองเท้ารองเท้าโอ้ยรองเท้า
ภูมิกล้าแผ่นดินผม ภูมิกล้าแผ่นดินผม สามสี่